น้ำรั่ว
ทุกคนลูกบอล
part สี่อันนี้ต้องเยอะๆ มี part เยอะๆ ทำไมมันเบลอจัง ช่างมัน มันจะเบลอก็เรื่องของมัน เห็นนะทุกคน โอเค ต่อ
เจ็บ
ฮะ
เจ็บ วันนี้เรา จะมาหาหนอนบ้านพีพรุ่งนี้ไหม
ฮะ
มาหาหนอนบ้านพีเฮ้ย
ฮะ อะไรหล่นอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยอันนี้มันหล่นมา ใครทำมันยังมันยังเล็กอยู่เลย
ไม่รู้
ดูเล็ก ใครตาม สารภาพตัวมา
เออ เห็นนะ
มันยังเล็กอยู่เลย นะนกนก พีพใครเห็นแล้วพีพมาดูนี่
ข้าฉีดใส่มัน
ไม่พีพมาดูนี่ก่อน
โอเคทุกคน น้ำผก
ทุกคนเราเจอคนที่ทำแล้ว
คอยทุกคนเดี๋ยวมานะ คือแต่ละ part มันจะสั้นๆ ดูดูดู อะไร เขียวๆ ไม่รู้อะ
คงดีๆกว่านี้ยาแข้งยาขา
เสียงอะไร ฮะ นี่หน้าฝนเนาะ นี่ฤดูฝน อะไรส้มๆบานไป น้ำหก เสียงเพลงเต้นหน่อย ฉัน เด็ก ฮะ เอา